それでは、補正予算の成立を祝して。
ในที่สุด การเสนองบประมาณก็ผ่านแล้วนะทุกคน
乾杯。乾杯。
ตอนนี้เราลุมล้อมด้วยรอยยิ้ม แม้ ทุกๆคนก็ยิ้มได้ทั้งหมด รวมถึงคุณคิซากิด้วย ที่ตอนแรกก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามเรา
変われば変わるものだな。
คนเปลี่ยนไปได้จริงๆนะ
君子は豹変すと言うべきものでございましょう。妃様のお力は極めて大きなものとなるかと。
เวลาเปลี่ยนใจคนได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนก็ตามที ท่านคิซากิช่วยพวกเราได้มากเลยล่ะค่ะ
うん。そのことは早速実感させられた。
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน และทันทีที่งบประมาณผ่านแล้ว คิซากิก็เดินเข้ามาจับมือกับผม ไม่ใช่แค่นั้น เธอก็ได้ให้คำแนะนำบางอย่างด้วย
まずは近県の鉄道会社との持ち株会社の設立か。
อย่างแรกเลยเนี่ย เราอาจจะต้องทำการ จัดหาบริษัท ที่จะมาเข้าร่วมธุรกิจกับเรา บริษัทการรถไฟ และก็กลุ่มเพื่อนบ้านอะไรพวกนี้ด้วยสินะ
持ち株会社とはどのようなものなのですか？
อะไรคือบริษัทร่วมล่ะคะ
複数の会社を統括する一つの会社を共同出資で作る。そしてそこを親会社として経営の集約化を行うものだ。
ก็เป็นบริษัทที่ทำการบริหารหลายๆบริษัทเนี่ย ก็เหมือนกับ การลงทุนอะไรพวกนี้แหละ ก็ทำในฐานะ บริษัทหลัก ที่ทำการบริหารหลายๆเรื่องอะ
例えば、そうだな。枕姉にお人よし内の熊焼酎の全体を見てもらおうと考える。
ก็สมมุตินะ ถ้าเราบอกว่าอยากให้พี่มากุระเนี่ย ทำการขาย คุมะโซจูรอบๆเมืองโอฮิโตโยขึ้นมาเนี่ย
まあ、それは素敵な考えですね。
นั่นยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
そこで、枕姉を社長とする持ち株会社を、それぞれの酒蔵を束ねる親会社として設立するのだ。
แล้วพอเป็นแบบนั้นขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องทำในฐานะบริษัท แชร์หลักโดยที่พี่มากุระเนี่ยจะเป็นในฐานะท่านประธาน แล้วก็สร้างบริษัทลูกขึ้นมาเพื่อที่จะบริหาร ทุกๆโรงบ่ม ของทุกๆที่แล้วนะ
ああ、そのようにすれば、指示やお金がスムーズに流れるようになるのですね。
แล้วพอทำแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ย สามารถทำการสร้างเงินได้ง่ายขึ้นด้วยสินะคะ
ああ、それぞれの会社はそのままだから、損失の方は他の会社へ影響をさせないでも済む。
อ่าฮะ แต่ว่านะ บริษัททุกๆบริษัทที่ทางบริษัทแม่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ยังคงสถานะ อิสระอยู่เพราะงั้นถ้าเกิดว่ามีเรื่องขาดทุนขึ้นมาเนี่ย ก็จะไม่มีผลกระทบต่อ ภาค บริษัทของบริษัทแม่ด้วยแหละนะ ถ้าเกิดว่านี้ ไม่ใช่บริษัท A และบริษัท B ที่ถูกสร้างขึ้นมา ในฐานะของบริษัทในกลุ่มภาคธุรกิจ A และภาคธุรกิจ B ที่เป็นบริษัทเดียวกันก็คงจะไม่ดีมีสถานการณ์ที่ดีขนาดนั้น แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นจากบริษัท A ก็จะเกิดขึ้นกับตัว ทางบริษัท และอาจจะมีผลต่อบริษัท B ด้วยเช่นกัน
経営の集約をしつつ、独立性も維持できるのが持ち株会社だ。それは当然、第3、第4の企業の参入を促しやすくする。
ก็บริษัท shareholding พวกนี้ก็จะทำการ บริหารส่วนกลางและ ทำให้ในส่วนที่เหลือยังเป็นอิสระอยู่ นั่นแหละคือเรื่องที่ ง่ายๆที่ทางบริษัทหลายๆที่ เขาอยากจะเข้าร่วมด้วยนะ
大九州 SL 構想を成立、発展させていくため、持ち株会社はなるほど優れた仕組みなのですね。
และในการที่จะสร้าง สายการรถไฟไอน้ำ คิวชูอันยิ่งใหญ่นั้น เราก็ต้องมีบริษัท shareholding เพื่อที่จะให้เกิดระบบที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาด้วยสินะคะ
まあ、構想への理解、協力を得られればだがな。九州男児は独立心が強いと聞くし、簡単ではなかろう。
ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าพวกเขาเข้าใจและสามารถร่วมมือกับเราได้ในระบบนี้นะ เพราะว่าได้ยินว่าคนคิวชูอาจจะดูซื่อๆหน่อยคงอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่
だとしても絶対いけます。向こうにだってメリットものすごく大きいですから。
ถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่าเขาคงจะช่วยได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ก็มีศรัทธาในการรถไฟเหมือนกันนะคะ คุณพาเลตได้เข้ามาในวงสนทนา บางทีเพราะว่าอาจจะเป็นไวน์ก็ได้ แก้มของเธอตอนนี้ก็แดงแป๊ด และมือของเธอ ก็อยู่ตรงแผนที่สายการรถไฟ จากยุคจักรวรรดิการรถไฟ
まず最初はみかん鉄道。北回りだけじゃなくって、南、早戸を通じて鹿児島までも複線できれば。
ตอนแรกเนี่ยก็เป็นสายการรถไฟของเส้นมิคัง และหลังจากนั้นก็ขึ้นไป เส้นทางเหนือ แล้วก็ลงใต้ จาก ไฮยาโตะ และจบไปที่เส้นของคาโกชิมะค่ะ
あ、感情ができるのですね。
อ๋อ แบบนั้นก็จะเกิด การหมุนวนสินะคะ
そう。その上、路線上にはおこばもありますし、これ、観光振興に効果絶大ですよ。
แล้วก็ตรงจุดสูงสุดตรงนั้นก็เป็นเมืองโอโกบะ ตรงนั้นจะเรียกนักท่องเที่ยวได้มากเลยล่ะ
おこば？
โอโกบะเหรอ
鉄道界隈では有名な日の本で唯一ループ線とスイッチバックとを共に持つ駅です。
มันเป็นสถานี ที่มีชื่อเสียงมากเลยค่ะ มันเป็นสถานีการรถไฟ เดียวของประเทศญี่ปุ่นที่มี จุดหมุนกลับและก็ จุดพลิกนะคะ พอพูดไปแบบนั้นฮาจิรุคุก็ได้มองไปที่แผนที่ที่คุณพอลเลตได้กางออกมา
すぐ南、お人よとこれほど近くにあったのですね。
มันใกล้ทางใต้ของโอฮิโตโยมากเลยนะคะเนี่ย
山線ですから、複線も大変ですけど、でも周辺自治体とみかん鉄道の協力も得られれば。
มันเป็นเส้น ของ ภูเขาน่ะ เพราะงั้นการจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะยากน่าดู แต่ด้วยการช่วยเหลือของ ทางรัฐบาลเนี่ย และก็การช่วยเหลือของการรถไฟมิคังด้วย
そのおこば駅とつながる路線を持つことは、それほどみかん鉄道にも良いことなのか。
แล้วมันจะมีสายที่เชื่อมกับ สถานีโอกาบะ ที่พอที่จะช่วยใน ส่วนนั้นของการรถไฟมิคังด้วยไหม
要素単体ではどう評価されるかわかりませんけど、構想全体をきちんと伝えれば理解をもらえると思います。
เอาจริงๆแล้วเนี่ยฉันเองก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะคิดกันยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้เห็นภาพขึ้นมาเนี่ย พวกเขาคงเข้าใจได้แน่นอนค่ะ
だろうね。
มันก็ประมาณนั้นแหละนะ
おっと。
โอะ คิซากิก็เข้ามาในวงสนทนาด้วย และณตรงนั้นก็คือฮิบิกิ ที่กำลังยิ้ม เกือบจะติดหู
僕もそう判断したから協力を申し出た。だから、必ずや実現可能性を実地で示してもらいたい。
เพราะว่าฉันคิดตามสิ่งที่ฉันคิดไว้ ฉันคิดว่าฉันน่าจะช่วยได้ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึง ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่า เธอน่ะสามารถ ที่จะปฏิบัติจริงได้เลย
うん。
และจากตรงนั้นการฟื้นคืนชีพ8620และการพัฒนา การรถไฟบาร์บีคิว ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่นำเสนอขึ้นมา ผมก็ได้ยินว่า สิ่งที่ผมตั้งใจจริงนั้น มันจะทำได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
にーにー、こんな席まで厳しく顔ばして。
นี่พี่จ๋าดูตัวเองสิ จริงจังไปได้อะเนาะ เธอยิ้มมุมปาก ฮิบิกิคงมีความสุขจริงๆ เธอกับคิซากิแต่นะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้พูดออกมาในสภาพปกติ
もっとほら、ニコニコせんと。笑わん角には福も来んとよ。
อูเหมียยิ้มสิ ยิ้มมากกว่านี้สิ ดวงมันจะไม่มานะถ้าเกิดไม่ยิ้มกว้างๆน่ะ
うん。おう。
พอมีใครบอกให้ยิ้มขึ้นมาเนี่ย ก็แทบจะยิ้มไม่ออกเลยแหละ ผมเองก็เลยพยายามจะยิ้มขึ้นมา ฮาจิโรคุก็หัวเราะพรืด
相鉄様、お顔、ギクシャクとされていますよ。
แหมท่านสุเทสึนี่ละก็ หน้าดูแปลกๆมากมากเลยนะคะเนี่ย
もっと自然に、ニコニコニコって、レイナちゃんのこと見習うとよかばい。
แหม ก็ยิ้มให้มันกว้างๆๆๆๆๆหน่อยสิดูนี่ แล้วก็ ทำให้เป็นกิจลักษณะหน่อยสิ ดูเลน่าจางเป็นตัวอย่างดิ
ん？
ผมก็เพิ่งนึกมาได้ทันทีที่บอกมา วันนี้ พอเลตกับเลน่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่
レイナは？
แล้วเลน่า
外です。今駅長にもごちそうのお裾分けって。
อ๋อ เจ้าตัวอยู่ข้างนอกน่ะ ดูเหมือนว่าอยากจะ แลกเปลี่ยนอาหารกันกับ คุณคนเจ้าสถานีน่ะ
ああ、レイナらしいな。
เลน่าคงชอบแบบนั้นน่ะเนาะ จังหวะดีเลย เพราะว่า เนี่ย มันคงเป็น ช่วงที่ชื่นมืดเกินกว่าที่ผมจะรับไหวอะนะ
なら、様子でも見てこよう。
ถ้าอย่างนั้นดูซิว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างแล้วนะ
あ、双鉄様、私も。
เออทัศนิสึคะฉันอะ
ダメばい、行かせんばい、話聞くばい。
โอ้ยไม่ต้องพูดเลยฟังฉันก่อนสิ นางิที่อยู่ข้างหลังฮาจิโรคุ ก็ทำการคว้าตัวแล้วฟุกามิก็มาที่นากิ ในสภาพที่หน้าแดงพอกัน
ハチロクちゃん、そうですさんと、その後、どうですか？
ฮาจิโรคุจัง ทำอะไรเกิดขึ้นอะไรกับโซดิสึซังเหรอคะ
どうと聞かれましても。
คำถามนั้นตอบไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เธอก็ถูกลุมล้อมไปด้วยเด็กผู้หญิงมากมาย ผม ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเธอยังไงในเรื่องนี้แต่ฮาจิโรคุคงกำลังสนุกอยู่แล้วมั้ง
夜風が心地いいな。
ลมดีจังเลยนะ มันก็ต่างจาก ความรู้สึก ที่ได้รับลมแอร์แล้วนะ และก็แสงจันทร์ที่ ส่องลงมา ที่ถนนตรงนี้ด้วย แต่ว่าก็ไม่เห็นตัวเลนะสักทีหรือเจ้าคน ก็ด้วยเหมือนกัน
お、機関庫の方か？
ฮะอยู่ในห้องเครื่องเหรอ ภายใต้แสงจันทร์นั้น ผมก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ก่อน ในห้องโรงเก็บเครื่องยนต์ ที่เป็นต้นเสียงของเจ้าจิ้งจอกและผมก็ได้รู้ว่า เสียงนั้น มาจาก เทพนิยายและหัวเราะขึ้นว่า
おう、コン。レイナも。
อ้าวคอนเลนาก็ด้วย
あ、そうてつさん、こんばんはです。
โซเดสึซังสายันสวัสดิ์ค่ะ
うむ、こんばんは。ん？
สายันสวัสดิ์นะ เจ้าคนก็มาถูๆไทยๆตรงรอบขาผม
どうした？何かあったのか？
มีอะไรเหรอคนมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
あのですね、レイナ、コンちゃんに油であげようと思ったんです。
ก็นะเลน่า จะเอาเต้าหู้ทอด ให้เจ้าคนจังกินน่ะ
けど、すすめさんが。
แต่ว่าคุณนกกระจอกมัน
ん？おう。
ณส่วนเพดานกระจกของโรงเก็บหินนั้น มันเต็มไปด้วยเงาสีดำ แต่ณตรงนั้นเอง มีนก มีตัวหนึ่งที่มันดูต่างไป
あれは、スズメの親分か。油毛を下げ配下を従え。さしずめ、加藤スズメだな。
ไอ้นั่นจ่าฝูงนกกระจอกเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้านั่นน่ะมันกำลังคาบ ตัว เต้าหู้ ทอดอยู่ เหมือนกับว่ากำลังท้าทายอยู่เลยนะ งั้นเรียกเจ้านั่นว่า คาโต้ เจ้า กระจอกคาโต้ไหม
加藤すずめですか？
เจ้ากระจอกคาโต้เหรอคะ
加藤はやぶさ戦闘隊というのを子供の頃に読んでな。狐から上前を跳ねるなど、称賛すべき勇猛さだろう。
ก็ตอนที่ฉันยังเด็กๆอยู่นะฉันจำได้เลยว่าฉันเคยอ่านเรื่องเจ้าเหยี่ยวคาโต้ หน่วยวิหกนักสู้เนี่ย มันเป็นนกที่กล้ามากที่ขโมยของจากเจ้าจิ้งจอกนะ เจ้าตัวที่ขโมย จาก เจ้าคนเนี่ย ดูเหมือนหางมันจะต่างจากตัวอื่นๆด้วยแล้วนะ ต่อสู้กันระหว่าง การทะเลาะกันระหว่างช่วงการเฉลิมฉลองเนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยนะ ก็เลยอยากจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ย รู้สึกดีซึ่งกันและกันด้วยล่ะ
どうしたものかな。話が通じる相手でもなし。
จะทำยังไงดีนะ ดูเหมือนว่าจะทำการสื่อสารกับพวกมันไม่ได้ด้วยเนี่ย
レイナ、ちょこっとだったらお話できますよ。
เลนะพอรู้นะ วิธีการพูดกับเจ้าพวกนั้นน่ะ
そうか。
โอ้จริงเหรอ ก็คิดนะว่าคุณพอลเลตทำอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกันอยู่ก็ได้ ก็เลยอยากจะฟัง และก็ ดูสักหน่อยก็ดี บางทีความไร้เดียงสาเนี่ยอาจจะทำให้เธอพูดกับสัตว์ได้จริงๆ
では、加藤スズメに伝えてくれ。フランク産のとても上等なバゲットがあると。
ถ้าอย่างนั้นบอกเจ้าคุณคาโต้ เจ้ากระจอกคาโต้ให้ผมหน่อยได้ไหม ตอนเนี้ย ผมมีขนมปังฝรั่งเศสคุณภาพสูง ผลิตจากบาเกตอยู่นะ
はい、レイナ伝えますね。あのですね、加藤すずめさん。
ได้เลยค่ะ เลนะจะบอกให้นะ คุณกระจอกคาโต้คะ ดูเหมือนว่าเธอพยายามจะยิบจิบหรืออะไรสักอย่างแน่ๆเลย แต่เลน่าก็พยายามจะพูด ปกติ
フランク産のおいしいバゲットがあるのです。バゲットはポロポロ崩れるおいしいパンです。
ก็เนี่ย มีขนมปังฝรั่งเศสบักเก็ตแสนอร่อยอยู่ตรงนี้นะ บักเก็ตน่ะ เนื้อขนมปังมันกรุบกรุบกรับกรับและอร่อยมากเลยนะ
おお。
โอ้ นี่รู้เรื่องจริงๆเหรอเนี่ย เพราะว่าเจ้านกตอนนี้ก็ ตอบสนองกับเลนะแล้ว เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็มาคว้าบักเก็ตดีเลยแล้ว
よかった。じゃあ、バゲットと交換ですね。
ดีจังเลยนะ งั้นมาแลกเปลี่ยนกันนะ เปะ
おお。
โอ้โห ทันทีที่ผมกลับมาที่โรงเก็บ เจ้า เต้าหู้ทอด ก็ถูกทิ้งลงมาเหมือนระเบิด พอเห็นเจ้าคนได้กินมันแล้ว ผมก็ได้ ฉีกแพ็กเกจแล้วก็ทำการ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเทค่อยๆหย่อนลงพื้น
チェンク。
นั่นเป็นสัญญาณจริงๆสินะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าพวกนกกระจอกได้ทิ้งดิ่งลงมาที่แบ็กเก็ตและเริ่มบินออกไป
すごいな。本当に言葉が通じているかのよう。いや、これは通じているのか。
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ดูเหมือนว่าจะพูดกับเจ้าพวกนี้ได้จริงๆนะเนี่ย หรือบางทีจะเป็นเรื่องบังเอิญวะเนี่ย
本当にちょこっとだけですよ。来るなとか、遊んでとか、そんなくらいです。
มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ อย่างเช่น อย่ามานะ หรือมาเล่นกับเขานะ
おお。
ก็คิดนะว่าการพูด สื่อสารกับ นกพวกนี้ด้วยคำพูดง่ายๆเนี่ย มันก็เหมือนกับพูดกับนกกับแมวเลยนะ บางทีเลยนะอาจจะมีความสามารถที่พูดกับนกหรือพวกจิ้งจอกได้จริงๆ
それにしても、すごいものだ。
แต่ก็สุดยอดไปเลยนะ
レイナ、全然すごくないです。ハチロクさんの方がずっと、ずーっとすごいですよ。
เลน่าน่ะไม่เจ๋งหรอกนะฮาจิโร่คุนี้เยอะกว่าเลย
お？
โอ้
SL を中心にして九州全土に線路を戻して、すっごく大きくていいアイデアだなって思います。
ก็สามารถฟื้นชีพสถานีทั้งหมดของ จังหวัดคิวชูด้วยหัวจักรรถไฟไอน้ำโดยใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางเนี่ยเป็นไอเดียที่สุดยอดมากเลยค่ะ
なあ。うん。
ก่อนนะ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นทำให้ผมรู้สึกเขินเล็กน้อย และในจังหวะที่ งงๆกันนั่นเอง ก็เป็นจังหวะเดียวที่ ทำให้การรถไฟ สายจากไอ้น้ำกลายเป็นศูนย์กลางของ การรถไฟไปเลย
議会では、その、勢いもあってすまなかったな。
พอดีเกิดอาการใจร้อนนิดหน่อยตอนช่วงที่อยู่ในสภากลางเมืองนะขอโทษด้วยนะ
すまないって、何がですか？
ขอโทษเรื่องอะไรหรอ ตอนนี้เธอก็ได้ทำหน้างงๆ ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าผมน่าจะพูดมากไปแล้วแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมพูดแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง
SL だけを観光の主役のように言い、その、気動車を軽んじたように聞こえたなら、本意ではない。
ก็สิ่งที่คิดอยู่เกี่ยวกับหัวจักรไอน้ำเนี่ย ให้เป็นส่วนของการท่องเที่ยว มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเพื่อทำให้ หัวจักรดีเซล มันมีความหวังขึ้นมาแล้วนะ
SL は観光の主役ですよ。かっこいいですもん。レイナが見たってそう思います。
แต่ว่านะ การรถไฟหัวจักรไอน้ำเป็นที่เป็นศูนย์กลางของ การท่องเที่ยวเนี่ยมันดูเท่ดีออกเลนะก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ เลนะก็ได้สะท้อนความคิดนั้นด้วยรอยยิ้มที่ไร้เดียงสา
でもでも、レイナは、気動車は、毎日のご利用の主役なのです。
แต่ว่าเลนะ คิดว่านะรถไฟดีเซลน่ะ ก็ยังเป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่นะ
ああ、うん。そうだな。その通りだ。
อ๋อใช่เธอพูดถูกเลยแหละ
病院に行くおばあちゃんや、学園に行く生徒さんには、静かで煙くないレイナの方が人気者さんなんですよ。
ก็อย่างเช่นมีกรณีหนึ่ง ที่จะต้องพาคนไปส่งโรงพยาบาล หรือ พานักเรียนไปโรงเรียน เลนาน่ะ เป็นรถไฟ ที่แสนเงียบและไร้ควันด้วยแหละ
うん。
อ่ะฮะ ใบหน้าของ การท่องเที่ยวและใบหน้าของชีวิตประจำวัน ไม่มีใครดีและด้อยกว่ากัน เลนาก็ได้สอนผมเรื่องนั้น แล้วทำให้ ผมคิดว่า นั่นควรจะเป็นสามัญสำนึกที่ควรจะคิดไว้
86を早く直して、レイナと一緒にもっと活躍してもらわねばな。
เราต้องซ่อม8620ให้เร็วที่สุด แล้วเราจะได้ทำงานร่วมกันอีกนะ
はいです。レイナ、頑張りますよ。
ใช่จ้า เลนะจะพยายามนะ
うん、もちろん、コンにもだ。
เจ้าก็ด้วยนะเจ้าคน ไหนๆแล้วก็มาไกลถึงขนาดนี้ด้วยความช่วยเหลือจากทุกคนแล้ว ผมก็รู้สึกปลื้มปิติมาก และตอนนี้ผมก็จะพยายามต่อไปพร้อมกับทุกๆคน เพื่อให้ความหวังของพวกเรา กลายเป็นจริง
祝いの席だ。主役が欠けてはつまらない。コンも、レイナも、良ければ戻ろう。
ตอนนี้เรากำลังฉลองกันอยู่นะ เราขาดคน ที่เป็นเสาหลักไม่ได้นานๆหรอกนะ เพราะฉะนั้นเลนะคน กลับไปกันเถอะ
はいです。
จ้า